องค์ท่านหลวงปู่ชอบ ออกจากเมืองปาย เราก็เข้าไปพักอยู่ที่บ้านแม่งา ออกจากบ้านแม่งา พวกเราก็พักอยู่ที่บ้านแม่งี ทั้งสองหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านของชาวกะเหรี่ยง เป็นหมู่บ้านสุดท้ายที่อยู่ในเขตประเทศไทย ออกจากบ้านแม่งี เราก็ไปพักอยู่ที่บ้านทุ่งกล้าหาญ บ้านทุ่งกล้าหาญนี้เป็นเขตแดนของประเทศพม่า เป็นบ้านของชาวกะเหรี่ยงเหมือนกัน พักอยู่บ้านทุ่งกล้าหาญหนึ่งคืน ออกจากบ้านทุ่งกล้าหาญ เดินทางอีก2 วันก็ไปถึงบ้านกะเหรี่ยงปางไม้แดง พากันพักอยู่ที่วัดร้างบ้านกะเหรี่ยงปางไม้แดงอยู่หลายวัน ตอนพักอยู่บ้านกะเหรี่ยงปางไม้แดง ท่านสีกับท่านสั่งถูกผีผู้หญิงตายท้องกลม หมายปล้ำข่มขืน อีผีแม่ม่านบ้าตัณหาตัวนี้ มันกะบ่ธรรมดา ท่านสีท่านสั่งพากันนอนกะบ่ได้ พ่อหลับเคลิ้มเคลิ้มอีนางผีบ้านี่มันกะมาแล้ว มันจะมาเอาท่านสีท่านสั่งเป็นผัวของมันให้ได้ มันจะมาคุ้มเสพกามเมถุนธรรมกับท่านสีท่านสั่งทางความฝัน แต่ละมือแต่ละวัน ตอนอยู่บ้านปางไม้แดง เฮาต้องคอยป้องกันภัยมืดจากผีอีนี่ให้ท่านสีท่านสั่ง อีผีบ้าท้องกลมนางนี่บ่ธรรมดา ตัณหามันหลายตั้งแต่ยังเป็นคน ตายเป็นผีแล้ว มันยังเคี่ยวราคะอยู่คือเก่า มันบ่ได้ไปผุดไปเกิดกับเขา ก็เพราะความเคี่ยวในราคะของมันนี่แหละ เรื่องผีปล้ำพระที่บ้านกะเหรี่ยงปางไม้แดง ประเทศพม่า เมื่อปีพุทธศักราช 2484 เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ครูบาอาจารย์รุ่นเก่ากล่าวถึงกันมาก เป็นเรื่องสุดบรรยายระหว่างคนกับผี ในชีวประวัติการเที่ยววิเวกของพระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบ ฐานสโม ที่องค์ท่านหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เคยนำมาเขียนบางส่วนลงในหนังสือปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐาน สายท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ ที่หลวงตามหาบัว ท่านได้เรียบเรียงเอาไว้